สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางสถานีโทรทัศน์ New Vision ค่ะผ่านทางจานดำ C-Band PSI ค่ะช่องหนึ่งร้อยยี่สิบสี่และทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่ามีประเด็นคำถามอยากจะฝากถึงทีมงานหรือว่าฝากฝากถึงรายการของเราก็สามารถส่งมาได้ทางระบบ Facebook ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisionchannel ค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังผ่านทาง YouTube ได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม สแลช newvisionchannel เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ร่วมรายการกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็อย่างที่รู้ค่ะถ้าเราวันไหนวิทยากรเป็นอาจารย์โชคดีก็จะเน้นถึงเรื่องหลักฮวงจุ้ยแบบศาสตร์คนจีน
ครับ ถูกต้องครับ
อาจารย์คะทำไมคนจีนเขาถึงยึดถือหลักฮวงจุ้ยจังเลยอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย คนจีนที่ได้ยึดคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเพราะว่าเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมา
ค่ะ
แต่เขาไม่เข้าใจหรอกว่าคำว่ายึดศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ย ทำแล้วได้อะไร แต่เขามีความเชื่ออย่างเดียวว่า
อืม
พ่อแม่สอนมาคุณปู่คุณย่าสอนมาว่าให้ทำอย่างไรเราก็ปฏิบัติตาม
ค่ะ
ก็เกิดความรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
แต่คือเขาจะไม่นอกกรอบ ถ้าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะไม่ทำตามก็คือ
ค่ะ
คือข้อเสียมันจะมีเยอะมากกว่าข้อดี โดยปกติแล้วเนี่ยศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคนจีนตั้งแต่รุ่น พ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยเขาก็ทำมาตลอด
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเขาต้องทำก็เหมือนกับว่ามีการบังคับมาตลอดว่า คุณต้องทำอย่างนี้นะ บ้านต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
คุณต้องจัดหิ้งพระอย่างนี้นะ จัดเจ้าที่อย่างนี้ ทุกอย่างเขาทำตามหมดเลย
ค่ะ
โดยที่เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำตาม
แต่จริงๆนะคะอาจารย์คนจีนนะเขาจะแบบยึดถือคำสอนของบรรพบุรุษมาก
ใช่ คือคนจีนก็ถือว่าการกตัญญูเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ใช่ค่ะหนูเคยได้ยินมาบอกว่าพ่อแม่ตายไปแล้วต้องทำมีการทำบุญทุกปี
ครับ คือจริงๆเขาทำอยู่เรื่อย
แล้วก็ห้ามห้ามลืมด้วย
<laughs> ห้ามลืมด้วย
ใครลืมบรรพบุรุษเนี่ยจะไม่เจริญ
ก็เหมือนกับคนที่ลืมบุญคุณคนนะ ก็คือโดยปกติแล้วนี่ก็เป็นของคนไทยด้วยนะคนไหนที่ลืมบุญคุณคน
ค่ะ
ถามว่าคุณทำกิจการค้าดีไหม คุณลืมบุญคุณคนเนี่ย คุณทำอะไรก็ไม่มีความเจริญ มันก็เป็นหลักเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วอาจารย์แล้วคนจีนที่เขายึดถือหลักฮวงจุ้ยเนี่ยผลจากการศรัทธาของเขาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ที่ที่อาจารย์เคยเห็นเคยเจอมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาดูว่าคนไทยเชื้อสายจีนในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เชื่อเรื่องบรรพบุรุษ เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแล้วก็รุ่นพ่อแม่เขาก็ทำมาตลอดถามว่าทำแล้วได้อะไรกิจการของเขาทุกอย่างเกิดความเจริญรุ่งเรืองโดยที่เขาไม่รู้นะว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกับถูกบังคับ
ค่ะ อืม เหมือนกับ
จะต้องทำอย่างนี้
เหมือนกับไม่เหมือนกับเป็นเรื่องปกติที่ทำมาเป็นเป็นสิ่งประจำสิ่งปกติที่ทำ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 แล้ว
เป็นเรื่องปกติ อ่า
จนอาจจะเขาอาจจะไม่สงสัยแล้วว่าทำไมต้องทำ
ถูกต้องแต่ก็จะมีว่าปู่ย่าบางทีเนี่ยบางครั้งบางคราวเราเป็นคนรุ่นใหม่เราทำอย่างนี้ถ้าไม่ถูกเมื่อไหร่เขาก็จะบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ก็เกิดความทะเลาะกันว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องยึดถือแต่ก่อนทำไมไม่ยอมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมั่งก็มีจะมีรุ่นรุ่นหนึ่งที่ว่าออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเอง
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ยึดหลักคำว่าฮวงจุ้ยเลยสุดท้ายเป็นยังไงก็ต้องกลับมาตัวเปล่าก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่เขาสอนเอาไว้เนี่ยพ่อแม่สอนเอาไว้ปู่ย่าสอนเอาไว้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเสียมีแต่ดีไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกครับว่าหรือว่าปู่ย่าคนไหนบอกทำอย่างเนี้ยแล้วจะเจ๊งนะจะไม่เกิดความรุ่งเรืองเขาก็อยากจะให้ลูกหลานเขาเนี่ยให้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
เจอสิ่งที่ดีๆเกิดกิจการให้เกิดความรุ่งเรืองมีแต่ดีกับดีเขาจะไม่สิ่งที่ไม่ดีเขาก็จะไม่บอกนี่คือเป็นหลักว่าทำไมเราต้องเชื่อคำว่าฮวงจุ้ยต้องเชื่อบรรพบุรุษที่ผ่านมาเป็นยังไงเขาคือสืบทอดกันความรุ่งเรืองความรวยของเขาก็มีไม่สิ้นสุด
อืม ค่ะ แต่ก็จะเห็นได้นะคะอาจารย์จากการจัดอันดับคนรวยในประเทศไทยเราเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่น้ำต้นก็จะเป็นขึ้นด้วยเจ้าสัวเจ้าสัวนั่นเจ้าสัวนี่เจ้าสัวกระทิงแดงเจ้าสัวซีพี
อ่า อ่าคือนี่คือ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าสัว
คือเขามีหลักของเขาอยู่แล้วว่าเขาต้องทำตามเขาทำตาม ทำไมเราไม่ทำแบบเขาล่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเราไม่รู้ว่าเอ๊ะแบบเขาก็ทำยังไง อาจารย์ก็พยายามจะเปิดเผยว่าทำไมคนจีนเขาถึงเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือคนไทยธรรมดาสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันถ้า
อืม
ต้องการอยากให้สุขภาพดีอยากให้เกิดความรุ่งเรืองอยากให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
ค่ะ
ลองปรับเปลี่ยนดูอาจารย์ว่าไม่เห็นมีอะไรที่เสียหาย
อ้าวแล้วอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราต้องปรับให้เหมือนเขาเพื่อที่จะให้ให้เจริญก้าวหน้าเหมือนเขาบล็อกแบบบ้านมันก็ต้องเหมือนกันทุกบ้านสิคะอาจารย์
ครับ ไม่จำไม่เสมอไปบ้านเดิมๆนี่แหละดีแล้วคือของอาจารย์แนะนำนิดนึงนะครับว่าหลักของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่เน้นรื้อและก็ทุบ
ค่ะ
บางคนฟังโอ้โหอาจารย์ส่วนใหญ่นะให้รื้อทุบรื้อทุบอาจารย์บอกว่าคำว่ารื้อทุบอาจารย์ว่าเหมือนกับเด็กเพิ่งเริ่มเรียนรู้คุณจะไปรื้อไปทุบทำไมอ่ะ
เหมือนเหมือนคิดไม่เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือเขาตีโจทย์ไม่แตก
ค่ะ
คำว่าปรับเปลี่ยนเนี่ยปรับเปลี่ยนไม่ใช่รื้อทุบนะ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนคือย้ายบางสิ่งบางอย่างไปเพิ่มเติมบางอย่างไม่ใช่คุณจะรื้อทุบรื้อโอ้โหอาจารย์ว่าไม่ไม่จำเป็นหรอกใครก็ไปดูก็ได้
ค่ะ
คุณรื้อใหม่ถ้ารื้อทั้งหลังไม่ดีหรอถูกไหมการดูฮวงจุ้ยจริงๆแล้วตามหลักเลยนะครับอาจารย์จะแนะนำว่าคุณไม่ต้องบอกอะไรเขาคุณบอกได้แค่สองอย่างคือหนึ่งบ้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วอันที่สองเนี่ยไม่ต้องบอกละเพราะเขาคุณเชิญเขาไปดูละคือทิศของตัวบ้านนอกนั้นคุณไม่ต้องบอกอะไรละ
อืม
คนที่ดูศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็น จุดจุดนี้แค่นั้นเองที่คุณไม่ต้องบอกเขาสามารถบอกคุณว่าปัญหาทุกวันคุณเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
พอบอกคุณได้หมดอ่าอย่างนี้ใช่แต่ถ้าเขาบอกคุณไม่ถูกนะอาจารย์ว่าคุณไม่ต้องดู
อืม
คุณแค่รับฟังแล้วก็เข้าซ้ายออกขวาจบ
เอาแล้วอย่างคนจีนบางคนนะคะอาจารย์ที่ล้มละลายที่ที่ไม่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจก็มีเยอะอย่างนี้มันเกิดจากอะไรอะคะ
ครับ ครับ เกิดจากเปลี่ยนบ้านตัวเดียว
เปลี่ยนบ้าน
ถูกต้อง คือบ้านโดยปกติสมมติว่าเขาอยู่บ้านเก่าเนี่ยทำธุรกิจมาประมาณ
อืม
สี่ห้าสิบ ปีหรือรุ่นคุณปู่คุณย่าเลยรวยมากเลย แล้วเก่งแล้วไง ปีกแข็งแล้วไงย้ายไปอยู่ที่ใหม่
ค่ะ
โดยไม่คำนึงถึงบ้านเก่าว่าเป็นทิศอะไร อยู่อย่างไรความกว้างยาวลึกจัดอย่างไรถ้าคุณอยากรวยเหมือนเดิมคุณต้องก๊อปปี้จากของเก่าไปของใหม่ให้เหมือนกันคุณก็รวยต่อเนื่องไง แต่ส่วนใหญ่สมมุติว่าอาจารย์สมมุติให้ฟังนะครับหน้าบ้านนี่หันทางทิศใต้แล้วคุณไปจัดอยู่ที่ใหม่เนี่ยเป็นทิศเหนือตรงกันข้ามเลยธุรกิจเปลี่ยนแปลงเลยการที่ใช้เงินสมัยก่อนเนี่ยใช้เงินดีมากเลยเงินเข้าดีออกดีเก็บดีแต่พอไปอยู่ที่ใหม่เงินเข้าไม่ดีแถมเหนื่อยแถมมีหนี้ถามว่าคุณโทษใคร
อืม
อาจารย์บอกได้เลยคุณก็โทษเหมือนเดิม กรรมเก่า เป็นเพราะดวงเป็นพระชาติปางก่อนอาจารย์บอกคุณอย่าไปสนใจตรงจุดนี้เลยคุณสนใจปัจจุบันและก็อนาคตพอ
ค่ะ
อดีตจะเป็นยังไงคุณแก้ไขได้ไหมถ้าคุณแก้ไขได้อาจารย์ว่ามันก็เกินไป
อ่าแล้วอย่างนี้คนที่จะสร้างบ้านใหม่เนี่ยค่ะอาจารย์จะสร้างบ้านใหม่ปุ๊บไปดูฮวงจุ้ยมา
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะไม่เหมือนกับบ้านเก่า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 ออกมาเหรอคะอาจารย์
คือจริงๆสมมุติว่าบ้านเก่าเนี่ยหันไปทางทิศใต้
ค่ะ
คุณก็ไปเรียกหมู่บ้านนะหรือที่เปล่าเนี่ยให้หันไปทางทิศใต้เช่นกัน
แล้วถ้าเกิดว่า
นี่นี่คืออันดับแรก
เกิดหันทางทิศใต้แต่ถนนถนนที่ตัดผ่านมันอยู่ดันทิศอยู่ดันดันอยู่ทิศเหนือของบ้านอย่างนี้อะค่ะ
ก็คือจริงๆต้องจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสู่ท่านหันไปทางทิศเหนือก็เปลี่ยนได้เป็นตกเฉียงเหนือได้ อยู่ที่เราจัดคือทิศใต้เนี่ยดีถึงสิบเดือนแต่ถ้าตกเฉียงเหนือดีถึงเก้าเดือนลงมาเดือนเดียวยังไม่เสียหาย
อืม ค่ะ
จริงไหมคือทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่อาจารย์จะบอกนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวบ้านคนเราเกิดเกิดความรุ่งเรืองเกิดจากบ้านเก่าพอไปอยู่บ้านใหม่ปั๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนไงมันจัดไม่เหมือนเดิมถ้าคุณก๊อปปี้จากบ้านเก่ามาอยู่บ้านใหม่เหมือนกันทุกอย่างทำไมต้องรวยต่อเนื่องอาจารย์ยกตัวอย่างนะถ้าเห็นชัดเจนคือกิจการร้านทอง ทำไมเขามีสาขาหนึ่งสองสามสี่ห้าทำไมเขาไม่มีสาขาแรกแล้วก็จบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เออใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ทำไมเขามีสองสามสี่แล้วเขาจัดเหมือนกัน
แล้วการจัดก็เหมือนกันด้วยใช่ค่ะ
แล้วสังเกตไหมอยู่หัวมุม
ใช่ค่ะแล้วชอบใช่ใช่
รถก็จอดยาก ทำไมถึงเขาไม่เปลี่ยนบ้างล่ะ ไปอยู่จะ
ทำไมอะคะอาจารย์
ก็เขาบอกแล้วไงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เอาอะไรเดิมๆทำเดิมๆทำซ้ำๆก็รวยเหมือนเดิมไง
และที่หัวมุมเนี่ยดีไหมคะอาจารย์
ถ้าถามตามหลักเนี่ยอยู่หัวมุมถ้าเปรียบเสมือนกับคนไทยก็ถือว่าเป็นทางวิญญาณผ่านอีกเป็นทางสามแพร่งอีก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่รู้ไหมว่าคนที่อยู่หัวมุมเนี่ยต้องมีน้ำกับไฟถึงจะอยู่ได้ ทองตัวเนี้ยหลอมด้วยน้ำหลอมด้วยไฟ
ค่ะ
มันเลยเกิดมาเป็นทองคำแท่งถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากน้ำกับไฟลองสังเกตนะการทำธุรกิจตรงทางแยกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกิจการที่ขายดีคือขายข้าวต้มไงเพราะเขามีน้ำเขามีไฟ
ค่ะ
แต่ถ้าขายกิจการอย่างอื่นขายได้ไหมขายได้แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ลองสังเกตดู
แต่จะสังเกตเห็นเลยว่า
ร้านทอง
ร้านทองส่วนใหญ่จะอยู่หัวมุมหนูก็งงว่าทำไม
<laughs> เป็นเพราะอะไรจอดรถก็ไม่ได้
ใช่ค่ะจอดรถยากมาก
คนก็ยังไปซื้ออยู่ถูกต้อง
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะแล้วในช่วงนี้เราก็ได้รู้กันแล้วว่าฮวงจุ้ยหลักการวางฮวงจุ้ยอย่างตามสไตล์ของอาจารย์โชคดีเนี่ยเป็นอย่างไรในช่วงหน้าค่ะเราจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์กับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ